สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ RMU Channel กับผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันโชติประจำวันพุธที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ซึ่งเราสองคนจะนำเสนอข้อมูลข่าวสารรอบรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตลอดจนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจมายังท่านผู้ชมทุกท่าน ผ่านทางช่อง Skyline Cable TV จังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะมาติดตามกันที่ข่าวแรกในวันนี้นะคะรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามร่วมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเรื่องการส่งเสริมธรรมาภิบาลเพื่อการขจัดการทุจริตและการขัดกันแห่งผลประโยชน์โดยยึดเอาพระปฐมบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมานำเสนอค่ะ
ครับ
เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2558 ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสันตรัตน์ โรงแรมตักศิลามหาสารคาม รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรอภิปรายร่วมในการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ เรื่องการขัดกันแห่งผลประโยชน์และการเสริมสร้างธรรมาภิบาลในสถาบันการเมือง องค์กร สถานศึกษาและท้องถิ่นโดยมีนายชัยวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานกล่าวการเปิดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ ตามที่คณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลสภาพัฒนาการเมืองร่วมกับวุฒิสภาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติผู้ตรวจการแผ่นดินและศูนย์คุณธรรมจัดขึ้นรวม 5 ครั้งกระจายไปทั่วทุกภูมิภาคได้แก่จังหวัดสุโขทัย นราธิวาส ตราด ประจวบคีรีขันธ์ และจังหวัดมหาสารคาม เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการขัดกันแห่งผลประโยชน์รวมไปถึงให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบถึงแนวทางปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องหรือผู้ที่อาจตกอยู่ในสถานการณ์ของการขัดกันแห่งผลประโยชน์ซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันได้ในที่สุดรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามได้น้อมนำเอาพระประถมบรมราชโองการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมายึดถือเป็นแนวปฏิบัติใจความว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม และนำการปลูกฝังค่านิยมและจิตสำนึก โดยกระบวนการอบรม เลี้ยงดูและกล่อมเกลาทางสังคม ให้ยึดมั่นในศีลธรรม คุณธรรม จรรยาบรรณ ตั้งแต่ระดับครอบครัว สถานศึกษา สิ่งแวดล้อม ระบบราชการ ภาคเอกชน มีอุดมการณ์ ความซื่อสัตย์ สุจริต และความโปร่งใส เป็นเป้าหมายในการครองตน ครองคน และครองงาน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับความรู้จากวิทยากร ทั้งการอภิปราย และการบรรยายอย่างกว้างขวาง เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ทั้งนี้มีบุคลากรจากหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ผู้นำชุมชน และประชาชนทั่วไปในจังหวัดมหาสารคาม เข้าร่วมกว่า 130 คนค่ะ
ไปต่อกันที่เรื่องราวของการบริการวิชาการกันบ้างนะครับ โดยคณะเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับ 3 เครือข่ายในจังหวัดภาคอีสานนะครับ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากปราชญ์ชาวบ้านบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2558 ที่ห้องประชุม 4B ชั้น 4 อาคารศูนย์ภาษาและคอมพิวเตอร์ รองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ได้รับเกียรติให้เป็นประธานในการกล่าวต้อนรับ และเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม กับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด และศูนย์ปราชญ์ชาวบ้าน จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดร้อยเอ็ด ว่าด้วยการส่งเสริมและการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นออนไลน์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรประภาอารีราช คณบดีคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้กล่าวถึงการนำนโยบายของมหาวิทยาลัย ในด้านการให้บริการวิชาการแก่ชุมชน และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ ลงสู่การปฏิบัติภายใต้พันธกิจของคณะ จึงได้เรียนเชิญสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทั้ง 3 จังหวัด ได้แก่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดกาฬสินธุ์ และจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมเป็นเครือข่ายในการส่งเสริมการประยุกต์ใช้ ICT เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากปราชญ์ชาวบ้าน ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตครับ ทั้งนี้ทางคณะเทคโนโลยีสารสนเทศได้จัดทำหลักสูตรอบรม เพื่อพัฒนาบุคลากรจากศูนย์ปราชญ์ทั้ง 3 จังหวัด โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือการพัฒนาเว็บไซต์แหล่งเรียนรู้ การพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และผู้ช่วยด้านเทคนิคคอมพิวเตอร์ เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการส่งเสริมการประยุกต์ใช้ ICT ให้กับบุคลากรในหน่วยงาน และชุมชนในเขตพื้นที่บริการของหน่วยงาน และเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากปราชญ์ชาวบ้าน ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล อันจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนโดยทั่วไป ซึ่งมีผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้จำนวน 10 ศูนย์ปราชญ์รวมทั้งหมด 40 คนครับ
มาต่อกันที่คณะวิทยาการจัดการนะคะ โดยทางฝ่ายวิชาการคณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จัดโครงการพัฒนาหลักสูตร และการเตรียมความพร้อมสู่การประเมินหลักสูตรระดับคณะค่ะ
ครับ
ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม รองศาสตราจารย์พนิตาสุนทรชัย รองคณบดีฝ่ายวิชาการ ได้กล่าวรายงานต่อท่านอาจารย์วุฒิพลฉัตรจรัสกูล คณบดี ประธานในการจัดโครงการพัฒนาคนให้มีคุณธรรม และคุณภาพตามความต้องการของท้องถิ่น และประเทศชาติ ซึ่งโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการพัฒนาหลักสูตร และประเมินหลักสูตร ระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก พร้อมทำการทบทวนสอบสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของนักศึกษาในระดับคณะ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดร.สุบรรณเอี่ยมวิจารณ์ ผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม เป็นวิทยากรในการบรรยาย พร้อมฝึกปฏิบัติ โดยการจัดโครงการในครั้งนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 24-25 มิถุนายน 2558 ประกอบไปด้วยการบรรยายและการฝึกปฏิบัติ เรื่องหลักเกณฑ์การพัฒนาหลักสูตรและประเมินหลักสูตร การรับการตรวจประเมินตามหลักเกณฑ์การพัฒนาหลักสูตร หลักเกณฑ์ในการทวนสอบสัมฤทธิ์ผลตามมาตรฐานการเรียนรู้ของนักศึกษาระดับคณะ และการเตรียมความพร้อมในการประเมิน และการทวนสอบผลสัมฤทธิ์ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของนักศึกษา และถือเป็นการเตรียมความรู้สู่การประเมินคุณภาพการศึกษาในลำดับต่อไป โดยมีคณาจารย์คณะวิทยาการจัดการเข้าร่วมโครงการกว่า 50 คนค่ะ
ปิดท้ายข่าวในวันนี้ครับเป็นเรื่องที่น่าแสดงความยินดีกับผู้ที่สำเร็จการศึกษาประจำภาคเรียนที่ 2/2557 นะครับโดยในวันนี้ครับผู้สำเร็จการศึกษาภาคปกติและภาคกสบปประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ได้เข้ารับใบรับรองคุณวุฒิและใบทรานสคริปต์เพื่อยื่นสมัครงานในตลาดแรงงานได้แล้วครับ
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ที่บริเวณชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนได้จัดให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาภาคปกติและภาคกสบปประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2557 ที่ได้รับการอนุมัติให้สำเร็จการศึกษาเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2558 เข้าติดต่อเพื่อรับเอกสารหลักฐานในการสำเร็จการศึกษาซึ่งได้แก่ใบรับรองคุณวุฒิพร้อมด้วยใบแสดงผลการเรียนหรือทรานสคริปต์ซึ่งนักศึกษาที่มารับหลักฐานในวันนี้จะต้องทำการตรวจสอบรายชื่อที่บริเวณบอร์ดด้านหน้าห้องประชาสัมพันธ์และนำใบปลดหนี้ไปชำระเงินกับเจ้าหน้าที่การเงินที่รอให้บริการที่บริเวณชั้น 1 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาพร้อมชำระค่าลงทะเบียนบัณฑิตจำนวน 500 บาท จากนั้นทำการยื่นใบปลดหนี้และบัตรประชาชนเพื่อรับใบทรานสคริปต์ที่ชั้น 2 สำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โดยในวันและเวลาดังกล่าวนี้ ทางกองพัฒนานักศึกษาได้ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดมหาสารคาม ได้จัดงานนัดพบตลาดแรงงาน เพื่อให้นักศึกษา ผู้ว่างงาน หรือผู้ที่มีความประสงค์จะเปลี่ยนงาน ได้มีโอกาสในการเลือกและสมัครงาน ตามที่สถานประกอบการได้ออกมาให้บริการถึงที่ ซึ่งมีตำแหน่งงานมากกว่า 1,500 อัตรา โดยบรรยากาศในวันนี้คึกคักเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งได้รับความร่วมมือและความสนใจจากนักศึกษาประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมากครับ
มาติดตามกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์กันบ้างนะคะสำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะเป็นในเรื่องของข่าวการสอบคัดเลือกนักศึกษาในระดับชั้นปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะโดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สนิทตีเมืองซ้ายคณบดีบัณฑิตวิทยาลัยนะคะท่านก็ได้เปิดเผยว่าในวันที่ 26 มิถุนายน 2558 นะคะโดยจะเริ่มเวลาขออภัยค่ะเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะจะทำการสอบคัดเลือกนักศึกษาเข้าศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1/2558 นะคะโดยสามารถที่จะตรวจสอบห้องสอบได้ตามประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบและสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้ที่ผ่านการสอบคัดเลือกได้นะคะซึ่งก็จะประกาศตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคม 2558 เป็นต้นไปนะคะที่เว็บไซต์ ของ gs.rmu.ac.th นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ของบัณฑิตวิทยาลัยนั่นเองค่ะ
ครับหรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับท่านใดที่สนใจยังอยู่ที่เรื่องของการสอบครับแต่ในรอบนี้เป็นเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ครุศาสตร์บัณฑิตในรอบเพิ่มเติมนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาจากท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จักริดจันทรศิริผู้อำนวยการสำนักวิชาการและงานทะเบียนมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับฝากประชาสัมพันธ์แจ้งไปสำหรับผู้ที่ผ่านการสอบข้อเขียนในหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตเข้ารับการสอบให้เข้ารับการสอบสัมภาษณ์นะครับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันพฤหัสบดีที่
ค่ะ
25 มิถุนายน 2558 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาสถานที่ที่ใช้ในการสอบสัมภาษณ์นะครับก็คือห้องประชุมวินยูคุวานันท์ชั้น 5 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาโดยทางมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามครับจะทำการประกาศผลการสอบสัมภาษณ์นักศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิตในวันที่ 26 มิถุนายน 2558 ผ่านทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนั่นก็คือ www.rmu.ac.th ก็ขอให้ผู้ที่ผ่านการสอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้นะครับเข้ารายงานตัวให้เป็นนักศึกษาใหม่ในวันที่ 30 มิถุนายน 2558 พร้อมกับชำระเงินนะครับจำนวน 5,280 บาทด้วยเขาเรียกได้ว่าพอสอบสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นก็ประกาศผลเลยนะฮะสำหรับผู้ที่มาทำการสอบสัมภาษณ์ก็สามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อได้เลยในวันที่
ค่ะ
26 มิถุนายนนั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะก็เรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจดีเหลือเกินนะคะ
ครับ
มาดูกันที่นะคะทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรกันบ้างนะคะก็จะมีการจัดอบรมนะคะทำมันหมักยีสต์นะคะซึ่งเป็นวัตถุดิบอาหารลดต้นทุนเลี้ยงสัตว์เพื่อเกษตรกรนะคะโดยในการนี้นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ขออภัยค่ะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สิทธิศักดิ์คำผานะคะท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะคะท่านก็ได้กล่าวถึงการจัดอบรมหลักสูตรการทำมันหมักยีสต์นะคะสำหรับการเลี้ยงสุกรเป็ดไก่นะคะโคแพะจิ้งหรีดและปลากินพืชนะคะซึ่งจะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 26 มิถุนายน 2558 ที่จะถึงนี้นะคะโดยกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาณห้องประชุม 320 320 ที่นั่งนั่นเองนะคะ <laughs> ชั้น 3 อาคาร 35 นะคะเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการทำมันหมักยีสต์นะคะซึ่งเป็นวัตถุดิบอาหารสัตว์ลดต้นทุนนะคะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ให้มีกำไรมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการเผยแพร่ผลงานวิจัยที่ผ่านมาพร้อมทั้งนะคะเปิดเผยโฉมใหม่หัวเชื้อมันหมักยีสต์ผสมนะคะสำหรับ พร้อมใช้เลยนะคะสะดวกรวดเร็วประหยัดคุ้มค่าคุ้มเวลานะคะและที่สำคัญนะคะงานนี้นะคะอาจารย์ปริพจน์
ครับ ครับ
บอกว่าอบรมให้ฟรีนะคะไม่มีค่าลงทะเบียน
อืม
แล้วก็ผู้ใดที่สนใจเข้าร่วมอบรมก็สามารถที่จะติดต่อได้โดยตรงนะคะที่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิทธิศักดิ์คำผานะคะหมายเลขโทรศัพท์ 0850023075 นะคะซึ่งในขณะนี้นะคะอาจารย์ปริพจน์คะในเรื่องของการทำมันหมักยีสต์นะคะของทางคณะเทคโนโลยีการเกษตรก็ถือได้ว่ากำลังดังแล้วก็มาแรงนะคะเนื่องจากว่าท่านก็เพิ่งที่จะไปได้ประกวดผลงานการวิจัยในเรื่องนี้นะคะเพิ่งได้รางวัลมาและที่สำคัญสื่อมวลชนในจังหวัดมหาสารคามแล้วก็ส่วนกลางเนี่ยสนใจเป็นจำนวนมาก
ครับ ฮะ ครับ กำลังให้ความสนใจนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าคณะเทคโนโลยีการเกษตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมีโครงการดีๆแบบนี้นะครับรวมไปถึงมีโครงการที่ได้รับรางวัลทางด้านการวิจัยเยอะมากและที่สำคัญครับก็มีการต่อยอดเพื่อเป็นการบริการวิชาการสู่ชุมชนจริงๆนะครับในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารสัตว์ต้นทุนต่ำนะครับที่เรียกได้ว่ามีประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงด้วยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีทั้งรางวัลที่ได้รับแล้วก็ขอชื่นชมนะครับในผลงานที่ได้ทำสู่ชุมชนในจังหวัดมหาสารคามของเราครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะ
เอาละครับในช่วงนี้นะครับทางกลุ่มงานประชาสัมพันธ์ของเราครับคุณทัดดาว
ค่ะ
มักจะได้รับคำถามนะครับจากนักศึกษาใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเข้าคลาสเชียร์นะครับรวมไปถึงทำกิจกรรมต่างๆจากกองพัฒนานักศึกษา
ค่ะ ว่ายังไงบ้างคะ
ในเรื่องของวันที่ 26 มิถุนายนนี้ที่จะเป็นการเปิดคลาสเชียร์นะครับของกองพัฒนานักศึกษานั้นนะครับถามว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรอบโควต้านะครับรอบปกติ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
รวมไปถึงรอบแอดมิชชั่นแล้วก็รอบเพิ่มเติมจำเป็นจะต้องเข้าพร้อมกันหรือเปล่านะครับ <laughs> ก็มีข่าวฝากมาแล้วนะครับตอนนี้สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมของนักศึกษาใหม่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับก็ขอให้นักศึกษาใหม่ทุกคนทุกคณะทุกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบโควต้ารอบทั่วไปรอบแอดมิชชั่นและรอบเพิ่มเติมนะครับให้แต่งกายในชุดโทนสีดำนะครับก็คือเสื้อยืดสีดำจะคอกลมหรือคอวีก็ได้นะครับกางเกงขายาวนะครับเน้นเป็นกางเกงวอร์มจะดีพร้อมกับรองเท้าผ้าใบนะครับ
อืม อืม ค่ะ อา ค่ะ อืม
ให้แต่งตัวเป็นลักษณะเดียวกันก่อนเดี๋ยวทางคาเชียร์เขาจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมีชุดยูนิฟอร์มแบบไหนบ้าง
ค่ะ
ทั้งนี้ครับให้นักศึกษาใหม่ทุกรอบครับเข้าร่วมกิจกรรมตามแผนกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยได้กำหนดและก็ทำการแจ้งผ่านทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยรวมถึงเพจของมหาวิทยาลัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 26 มิถุนายน 2558 เริ่มต้นตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะครับสถานที่ก็คือหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาทั้งนี้นะครับนักศึกษาใหม่ก็สามารถที่จะเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของที่พักไม่ว่าจะเป็นหอพักนะครับรวมถึงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในการศึกษานะครับ
อืม ค่ะ
สามารถที่จะเริ่มต้นเตรียมไว้ได้ตั้งแต่บัดนี้นะครับก็ฝากแจ้งไปยังผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับอาจจะไม่เข้าใจว่ายังไม่เปิดเทอมทำไมนักศึกษาถึงต้องรีบเข้ามาที่มหาวิทยาลัยเป็นกิจกรรมของทางมหาวิทยาลัยที่เรียกว่าเป็นกิจกรรมบังคับที่นักศึกษาทุกคนจะต้องทำนั่นเองนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์กันไปครับ
อ่า ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะโดยเฉพาะในเรื่องการอบรมถึง8เรื่อง8หัวข้อนะคะเพื่อที่จะ
ถูกต้องครับ
เตรียมต้อนรับประชาคมอาเซียนนะคะที่เราได้เคยแจ้งกันไว้ก่อนหน้านี้
เมื่อเช้านี้ครับคุณทัดดาวผมพอดีมีโอกาสเข้าไปเปิดดูในเพจที่น้องๆเขาสอบถามเข้ามานะครับเขาถามว่าต้องทำกิจกรรมครบตามตารางที่พี่ๆให้มาเลยเหรอคะเขาบอกอ๋อใช่ครับถ้าไม่ทำได้ไหมหนูไม่สะดวก
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
มีอย่างนี้ด้วยนะฮะยังไงก็
อ่ะ <laughs> มีต่อรองนะคะ
วันที่ 26 นี้เข้ามาก่อนแล้วกันนะครับแล้วพี่ๆองค์การบริหารนักศึกษารวมไปถึงพี่ๆสโมสรและก็คณาจารย์จากกองพัฒนานักศึกษาก็จะได้ชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้น้องๆได้เข้าใจครับ
อ่า ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาติดตามกันต่อในเรื่องของ การขายทอดตลาดนะคะบ้านพักครูนะคะ3หลังนะคะซึ่งในตอนนี้นะคะทางนายชัชวาลพิพิจันทร์นะคะท่านผู้อำนวยการกองคลังค่ะท่านก็ได้แจ้งไว้ด้วยนะคะว่าทางกองคลังนะคะงานพัสดุจะดำเนินการจำหน่ายบ้านพักสวัสดิการของมหาวิทยาลัยจำนวน3หลังค่ะประจำปีงบประมาณ 2558 โดยวิธีการขายทอดตลาดนะคะซึ่งนะคะราคากลางนะคะเป็นจำนวนทั้งสิ้นนะคะ3หลังนี้นะคะ 75,500 บาทนะคะซึ่งก็นะคะท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่งานพัสดุ กองคลังนะคะชั้น 2 อาคารเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะซึ่งก็จะมีการกำหนดการดูสถานที่บ้านพักสวัสดิการนะคะของทางมหาวิทยาลัยในวันพุธที่ 1 กรกฎาคม 2558 นะคะตั้งแต่เวลา 9:30 น.ไปจนถึงเวลา 11:30 น.ณ จุด นัดนะคะ
ครับ
จุดนัดนะคะณงานพัสดุนะคะซึ่งก็กำหนดยื่นซองใบเสนอราคาในวันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2558 นะคะในเวลาราชการเช่นเดียวกันค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็ยังจะมีในส่วนของเปิดซองใบเสนอราคาในวันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม 2558 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมที่จะไปสอบถามได้ที่งานพัสดุนะคะ
ครับผมก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับเอาละครับที่ท้ายข่าวประชาสัมพันธ์ในวันนี้นะครับเป็นข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาจากโรงน้ำตาลวังขนายนะครับที่อยู่บริเวณเส้นทางสารคามโกสุมนะครับท่านใดที่ชอบในส่วนของการช้อปปิ้งในตลาดนัดครับคุณทัดดาวนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นตลาดนัดสีเขียวนะครับทางโรงน้ำตาลวังขนายนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจที่จะร่วมสนับสนุนส่งเสริมผลผลิตทางด้านการเกษตรปลอดสารพิษ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หรือตลาดสีเขียวนะครับซึ่งทางโรงน้ำตาลวังขนายก็จะจัดกิจกรรมนี้ขึ้นทุกๆวันศุกร์ครับตั้งแต่เวลา
อืม
13 นาฬิกาเป็นต้นไป ในส่วนของสถานที่ก็คือบริเวณหน้าโรงงานน้ำตาลนั่นเองนะครับท่านใดที่มีความสนใจและชื่นชอบผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษจากการเกษตร ก็สามารถที่จะไปร่วมสนับสนุนไปร่วมเดินชมดูงานช้อปปิ้งกันได้นะครับ
ค่ะ
เอาละครับและทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของ RMU Channel วันนี้ผมพีรพจน์ยอดยิ่งพร้อมด้วยคุณทัดดาวดวงจันทร์โชติและทีมงานกลุ่มงานประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขียวแดงเด่นงามเป็นศักดิ์ศรี รวมความรักสามัคคีสิ่งที่เราชูเชิด
สร้างสรรค์วิชาการเป็นเลิศประเสริฐคุณธรรมนำชุมชนพัฒนาทั่วกัน
ทูลเทิดชาติศาสนาองค์มหาราชัน ราชภัฏนั้นคือมิ่งขวัญนามมหาสารคาม
ทางเราจะลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศนะครับ ไปจากเพชรบูรณ์ไปที่
24 ชั่วโมง คือพันธสัญญาที่สพช.หรือสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ ตั้งใจที่จะให้บริการช่วยเหลือชีวิตผู้คน ทันทีที่เกิดเหตุร้ายแรงฉุกเฉิน โทรแจ้งสายด่วน 1669 ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ลมชัก ตกต้นไม้ ถูกงูกัด อุบัติเหตุ โรคประจำตัว ช็อกกระทันหัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือผู้พบเห็น สามารถโทร 1669 ทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญงานด้านช่วยชีวิต รวมถึงอุปกรณ์ และเครื่องมือทางการแพทย์ จะเข้าไปช่วยเหลือชีวิตได้อย่างทันท่วงที ทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ปปง ยึดทรัพย์ ยาเสพติด
อย่าตกใจหลงเชื่อเป็นอันขาด ถ้ามีผู้แอบอ้างสำนักงานปปง อย่าไว้ใจเพื่อนในโลกออนไลน์ ที่จะหลอกให้โอนเงินเป็นอันขาด ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน